ชิ้นต่อไปเลยค่ะ พี่เบนเนทเลือกมาเอาใจสาวๆ กับกระเป๋าผ้า Made to order จากลักผ้าขวัญกรุงเทพมหานครค่ะ แกะเลยนะคะพี่เบนเนทน้องน่ารักมากเลยอะค่ะทุกคนอุ้ยน่ารักอะเดี๋ยวจิ๊บจะสะพายให้ดูอุ้ยอันนี้มีให้เลื่อนสายได้ด้วยนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะสวยไหมพี่เบนเนทอุ้ยมีหลายแบบหลายทรงให้เลือกด้วยนะคะเนี่ยจะเอาแบบเหลี่ยมหรือจะเอาแบบมนๆแบบนี้นะคะ นี่มีอีกอันนึงจิ๊บขอแกะให้ดูนี่ค่ะมีแบบกระเป๋าสะพายแบบใหญ่ด้วยพี่เบนเนท น่ารักมากเลยนี่พี่เบนเนทถือไว้นะ อยากได้อะพี่เบนเนทเลือกไม่ถูกเลยเอาใบไหนดี โอ้ยจริงเหรองั้นจิ๊บเอาสองใบเลยนะ ขอบคุณค่ะ น่ารักจังเลย love you เป็นของขวัญของคนรักงานผ้าที่แท้ true เลยค่ะสวยน่ารักทั้งดีไซน์และลายผ้าถือเป็นของขวัญที่คนให้ใส่ใจคนรับมากๆรีบมาเลือกมาสั่งซื้อได้ที่เพจนี้เลยนะคะ